วันนี้เรามีโอกาสได้เจ้า โช้ค Öhlins ของ KLX 300R แต่วันนี้เราจะมาใส่ในเจ้า KLX 250 หลายคนถามว่าแต่ละสติกเกอร์มันต่างกันยังไง คือถ้าเป็นพวกรถที่เป็น street use ก็จะเป็นคำว่า Öhlins สีดำนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย ด้วยความที่มันเป็น KLX 300R มันจะเป็นสติกเกอร์แบบ MX มันจะมีความยาวของโช้คที่มากกว่า แล้วก็ระยะยุบก็จะมากกว่าไปด้วย หลังจากที่เรา ลองผิดลองถูกในการยกสูงมั่งใส่ตัวรองมั่งเปลี่ยนนู่นมั่งนี่มั่งจนรู้สึกว่า พอมันทำแล้วมันขี่ไม่ได้จริงอะแต่กลายเป็นว่าพอเรา เปลี่ยนช่วงล่าง ให้มัน match กับความสูงที่เราอยากได้ด้วยช่วงล่างที่มันเป็นช่วงล่างที่แบบเปลี่ยนเลยอะไม่ใช่แบบไปใส่อุปกรณ์เสริมอะ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบทรงรถนอกจากทรงรถมันได้แล้ว performance มันก็ได้ด้วย ต้องบอกว่าช่องเราจะเป็นช่องที่ มันจะมีสิ่งที่คุณไม่สามารถหาดูได้ในช่องอื่น คือด้วยความที่ตัวผมเองอะพยายามศึกษาเรื่องโช้คเนี่ยมาหลายวันแล้ว แล้วพยายามดูรีวิว มันก็ไม่ค่อยมีใครมารีวิว unbox โช้คหรือว่าอะไรสำหรับพวกรถต่างๆ วันนี้เรามีโอกาสได้เจ้า โช้ค Öhlins ของ เจ้า KLX 300R แต่วันนี้เราจะมาใส่ในเจ้า KLX 250 ต้องบอกว่าเจ้า Öhlins เนี่ยคือเขาก็ทำโช้คตรงรุ่นออกมาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าอย่างรหัสต่างๆที่แสดงบนหน้ากล่องเนี่ยเขาก็จะแสดงถึงยี่ห้อของโช้คที่ต่างกันนะครับ ก็อย่างคาวาเนี่ยวันนี้ที่เราจะทำเนี่ยก็คือจะขึ้นต้นด้วย KA แต่หลายคนก็จะถามว่าสำหรับเจ้าตัว KLX เนี่ย มันมี KA 714 ไม่ใช่เหรอ ใช่ KA 714 เนี่ยก็คือจะเป็นโช้คของ KLX 250 ตรงรุ่น Öhlins นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น KA 023 มันจะต่างออกไปนิดหน่อยเพราะมันคือโช้คตรงรุ่นของ KLX 300R ซึ่งมันก็จะมีระยะ หูโช้คที่สูงกว่า แล้วก็ระยะ stroke ที่มากกว่านะครับ ก็วันนี้เรา เป็นคลิป unbox แล้วกัน เพราะเราอยากหาดูใน YouTube แล้วไม่มีเราก็เลยทำแม่งเลย แล้วก็เผื่อมีใครอยากรู้ว่าเวลาเราซื้อโช้คจาก Öhlins เราจะได้อะไรบ้างนะ เราเปิดกล่องมาเราจะเจอกับ ใบรับประกัน คุณสามารถ ลงใบรับประกันได้นะเขาก็จะรับประกัน 2 ปีนะถ้าผมจำไม่ผิดก็คือถ้าเป็นสินค้าจาก Öhlins ก็คือจะรับประกัน 2 ปีนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือ มาให้ 1 เล่ม นะครับ พร้อมกับถ้าบางรุ่นใช้ประแจปรับเขาก็จะให้ประแจปรับบางรุ่นที่มีอุปกรณ์พิเศษอะไรเขาก็จะให้อุปกรณ์พิเศษมาด้วย เอาเป็นว่าพร้อมติดแน่นอน หลังจากที่เราเปิดแล้วคุณก็เขาจะมาในแพ็กเกจของ ซีลมานะ หลายคนถามว่าเฮ้ย แต่ละสติกเกอร์มันต่างกันยังไง บางทีก็เอ้ยทำไมพี่ทำไมของผมมันไม่ใช่โลโก้นี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เอาตามที่ผมเข้าใจแล้วกัน คือถ้าเป็นพวกรถที่เป็น street use ก็จะเป็นคำว่า Öhlins สีดำนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย ด้วยความที่มันเป็น KLX 300R มันจะเป็นสติกเกอร์แบบ MX นะ ก็ ถามว่ามันต่างจาก KLX 250 ยังไง ก็คือมันจะมีความยาวของโช้คที่มากกว่า แล้วก็ระยะยุบก็จะมากกว่าไปด้วย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ใน Data Sheet range ของโช้คจะอยู่ที่ 444 แต่ถ้าเป็นของ KLX 250 จะเป็น 425 นะก็อันนี้ก็เราก็ ราคามันเท่ากันอ่ะ 22,650 นะก็เราก็จัดเต็มไปเลยวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า มันจะประกอบเข้าไปในรถแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง เราจะเห็นได้ว่าความสูงของตัวรถตอนนี้มันก็ยังไม่สูงเท่าไหร่เพราะว่าโช้คเดิมๆมันก็ยังคงเป็นโช้คของ d t a g g e r อยู่มันทำให้ความสูงของตัวรถเนี่ยมันก็ไม่ match กับข้างหน้าที่เราทำไปแล้วอันนี้ก็คือรถผมเองนะก็คือเราทำโช้คหน้าเป็น สปริงของ KLX 300R ไปแล้ววันนี้จะเป็นอาจารย์นิวและอาจารย์อ้ำที่จะช่วยเรา ยัดเจ้า KA023 เนี่ยเข้าไปในตัวรถ ถ้า ทำเองไม่ได้ มาศูนย์บริการเรามีอุปกรณ์นะ คุณจะได้ไม่ต้องไปเหนื่อยในการ ยกรถขึ้นไปตั้งแล้วก็ไม่รู้ว่ามุมมันจะออกได้ไหมยังไงคืออุปกรณ์เราเนี่ยพร้อมมากๆถ้าคุณซื้อแล้วหรือซื้อจากเราหรือว่าคุณจะหามาให้เราติดตั้งเราก็มีบริการนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อกับเราเราก็ติดตั้งให้แบบนี้เลยไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องการติดตั้งหรือว่าอยู่คนเดียวแล้วเอ๊ะเราจะทำรถตกจากสแตนหรือเปล่าว่าอะไรอย่างนี้เพราะว่าผมมีปัญหากับมันมากๆคือผมเคยพยายามเอามันขึ้นเก้าอี้คนเดียวแล้วก็ เกือบแป้วไปอีกข้างนึง ใจหาย โอเค เสร็จแล้วกับ KA 023 ก็ได้ทรงรถตามที่เราต้องการก็คือหลังจากที่เรา ลองผิดลองถูกในการยกสูงมั่งใส่ตัวรองมั่งเปลี่ยนนู่นมั่งนี่มั่งจนรู้สึกว่า พอมันทำแล้วมันขี่ไม่ได้จริงอะแต่กลายเป็นว่าพอเรา เปลี่ยนช่วงล่าง ให้มันแมทช์กับความสูงที่เราอยากได้ด้วยช่วงล่างที่มันเป็นช่วงล่างที่แบบเปลี่ยนเลยอะไม่ใช่แบบไปใส่อุปกรณ์เสริมอะ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบทรงรถนอกจากทรงรถมันได้แล้ว performance มันก็ได้ด้วยก็ เป็นรีวิวเล็กๆแล้วกันกับเจ้า KA 023 ถ้าใครสาย KLX Detector อะไรพวกนี้ก็หาซื้อใส่ได้นะ ทรงรถมันก็จะออกมาพอดีแบบนี้ โอเคฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยไปก่อนคราวหน้าถ้าเรามีรีวิว Unbox หรือว่าทำอะไรอีกเดี๋ยวเราก็ มาเปิดให้ดูกันอีกทีหนึ่งว่าเอ้ยรุ่นนี้แบบนี้รหัสนี้เป็นยังไง